ธุรกิจของคุณอาชีพของคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ AI Automation สวัสดีครับ ผมอาจารย์โน้ต DIGITALNOTE ผมเป็น Meta Business Partner และเป็น Facebook Certified จากประสบการณ์ที่ผมดูแลแบรนด์ในประเทศไทยมามากกว่า 400 แบรนด์ มีหลายธุรกิจมากเลยครับ ที่ไม่สามารถไปต่อได้ในปี 2023 เพราะเขาเหล่านั้นไม่สามารถปรับตัวให้ใช้เครื่องมือ AI Automation ได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตอนนี้เวลาทำธุรกิจเนี่ยต้นทุนในการทำการตลาดแพง ค่าโฆษณาแพง หรือกำไรของเราเนี่ยน้อยมากๆ ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าคุณเองเนี่ยอาจจะกำลังอยู่ในจุดที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีในสมัยใหม่ได้นั่นเอง ใครที่อยากรู้ว่าความลับในการที่จะอยู่รอดในปี 2023 ทำยังไง มาเจอกันในงาน Social War วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลาเที่ยงตรง ณ ไบเทคบางนา เลิกเฝ้า ad แล้วธุรกิจของคุณจะเติบโตขึ้น 10 เท่าด้วยระบบ AI Automation แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ